สาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยละฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ่ยฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ่ยจ้าม จ้าม โอ้ยให้พร้อมกันแน่เห็นว่าจะได้ เอา ให้พร้อมกันแน่ บ่ทันได้ซี่ภาคใต้บ่ทันได้ซี่จะพ่อจาม
เออ
พี่เขาซี่มาภาคเหนือพี่จะพ่อจามตรงนั้น
เออ มือสี่สะก้อนมือสี่
ซี่ไปภาคไหนจังจามสามเทือ
ให้ครูเจนบอกก่อนว่า
เอาไหม
สี่ปั๊บจามรถนะ
พร้อม
เอาไหม
พร้อม พร้อมแล้วมีทายเด้อโลกขึ้นป้าแป๊บ พร้อมแล้วพร้อมแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นก็เด้ทาพร้อม
แมน มันมีทาอยู่ดิ
มันมีทาของมันอยู่ซาซาซาฝนตกมาแล้วก็เต้นปล่อยๆอ้าว ซาซาซาฝนตกมาแล้วก็เต้นปล่อยๆสาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยละฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยอีสาน
อีสอีส ปาด
ซา ซาซาฝนตกมาแล้วก็เต้นปล่อยๆเอ้า
ปาดโต
ซาซาซา
พอจะได้ยินแล้วเว้ยหำสวด
ฝนตกมาก็เต้นปล่อยๆสาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยละฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ย
โอ้ย นี่
ปาด
โอ้ยคักอีหลี
ย่าถ้าเขาบอกงูลูกปืนไปหา
เพราะว่าเอาแบบตาสวดเนาะ
ว่าตาสวดใส่อีหลีได้เมื่อกี้ ให้ได้จังซี่ให้ได้จังซี่ซาซาซาฝนตกมาแล้วก็เต้นปล่อยๆเอ้า
ว้าย
ซาซาซาฝนตกมาก็เต้นปล่อยๆสาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยละฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยฝนตกปล่อยๆแล้วเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยไป ซาซาซาฝนตกมากระเซ็นปล่อยๆสาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยฝนตกปล่อยๆเดี๋ยวเป็นหวัดเออเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยเนี่ย พอ
เข้าใจ
เข้าใจเนาะ
ถือว่าปฏิบัติได้
บัดนี้เริ่มให้จามเข่งกันจามไปเรื่อยๆจนกว่าผู้ขาจะบอกว่าหยุดถึงหยุด เข้าใจเนาะพร้อมกันได้ป่ะนี่
แข่งกันแข่งกัน
ภาคใดเสียงคอยรับรางวัลทั้งหน้า
แม่น มีรางวัล
ซาซาซาอ้าวฝนตกมาแล้วก็เส้นปล่อยๆสาวน้อยระวังตัวหน่อยหนุ่มน้อยระวังตัวหน่อยแล้วฝนตกปล่อยๆเดี๋ยวเป็นหวัดเอ้ยฝนตกปล่อยๆเดี๋ยวเป็นหวัดพร้อมกันนะ
พร้อมกัน พร้อมกัน ดังๆ
พอ
คักบ่
ทางนี้บอกว่าให้จามฮิสวะ บ่ได้ว่าจังซั่นเด้ หำสวะ หำสวะ